สวัสดีค่ะ
ดีค่ะ
หนูชื่อเด็กหญิงปณิชารัตนากุลค่ะ
หนูชื่อเด็กหญิงนิชาเวรวงศ์ค่ะ
วันนี้หนูจะมานำเสนอร่องรอยการเรียนรู้องค์หนึ่งค่ะ วิชาวิทย์พ่อโก้ค่ะ พ่อโก้สอนให้เราคิดวิเคราะห์โดยเน้นเรื่องการมองเห็นในรูปแบบต่างๆค่ะ เช่น ภาพลวงตา ภาพสามมิติ พ่อโก้สอนให้เราคิดวิเคราะห์ค่ะ นอกจากนั้นพ่อโก้สอนให้ นอกจากนั้นเพื่อให้เข้ากับเหตุการณ์เรือดำน้ำสูญหาย พ่อโก้สอนเรื่องแรงดันค่ะ และคุณสมบัติของน้ำผ่านการทดลองค่ะ
วิทยาศาสตร์ค่ะ องค์นี้ป.1 2 3นะคะ จะได้เรียนเกี่ยวกับร่างกายค่ะ แล้วก็พืชค่ะ ซึ่งมีส่วนประกอบต่างๆนะคะ เช่น ใบค่ะ ดอกและผลค่ะ นอกจากนี้ยังได้เรียนเรื่องเกี่ยวกับสัตว์ค่ะ เช่น การจำแนกของสัตว์นะคะ ปัจจัยที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิตของสัตว์ค่ะ ส่วนที่ป.4 5 6นะคะ จะได้เรียนเกี่ยวกับการสังเคราะห์แสงค่ะ การตรวจวัดต่างๆค่ะ นอกจากนี้ยังได้เรียนเรื่องพันธุกรรม และก็ได้รู้จัก DNA และเซลล์ค่ะ ซึ่งเป็นพื้นฐานของการถ่ายทอดทางพันธุกรรมค่ะ สิ่งประดิษฐ์อาจารย์สิทธิโชคค่ะ องค์นี้อาจารย์สิทธิโชคได้สอนเราเรื่องวงจรไฟฟ้าค่ะ และตัวนำไฟฟ้าค่ะ ผ่านสิ่งประดิษฐ์ต่างๆค่ะ เช่น เรือมอเตอร์ค่ะ ไซโล และเกมจับคู่ค่ะ
ธรรมชาติค่ะ อาจารย์ประสิทธิ์สอนเรื่องกลุ่มของสัตว์น้ำ สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม ประเภทการดำรงชีวิตของสัตว์ค่ะ คณิตศาสตร์และเกมคณิตป.1 ถึงป.3 นะคะ ป.1 เรียนเกี่ยวกับค่าประจำหลัก การเปรียบเทียบจำนวน การบวกและการลบเลข2หลักค่ะ ป.2 เรียนเกี่ยวกับจำนวนการบวกมีทศ การบวกเลข3จำนวนค่ะ การเปรียบเทียบและเรียงลำดับมากกว่า 100 ค่ะ ป.3 ได้เรียนเรื่องค่าประจำหลักมากกว่า 10,000 ค่ะ การแสดงในรูปกระจาย การบวกและการลบไม่เกิน 100,000 ค่ะ ป.1 ถึงป.3 ได้ฝึกทักษะการคำนวณผ่านเกมคณิตค่ะ เช่น โซนคูณ หรือน้องป.1 จะเล่นเกมปลาใหญ่กินปลาเล็กค่ะ หรือน้องป.2 จะเล่นอย่าเกินนะค่ะ
ป.4 ค่ะป.4 ก็จะได้เรียนเกี่ยวกับการประมาณค่าเต็ม10ค่ะ แล้วก็ค่าประจำหลักที่มากกว่า1ล้านค่ะ แล้วได้เรียนการบวก ลบ คูณ หารค่ะ โดยเน้นการคูณด้วยศูนย์และการหารสั้นค่ะป.5 นะคะ ก็จะได้เรียนเกี่ยวกับการประมาณค่าตั้งแต่เต็มร้อยถึงเต็มล้านค่ะ ได้เรียนสมบัติการคำนวณ เช่นสมบัติการแจกแจง และป.5 ก็จะเน้นเรียนเรื่องเศษส่วน เศษเกิน การบวกลบจำนวนคละค่ะ การทำเศษส่วนอย่างต่ำค่ะป.6 ก็จะเรียนเกี่ยวกับการแก้สมการที่มากกว่า1ขั้นตอน จำนวนเฉพาะ ตัวประกอบและตัวประกอบเฉพาะค่ะ แล้วก็ได้เรียนเรื่องสมบัติการแจกแจง สมบัติการเปลี่ยนหมู่ และการประมาณค่าค่ะ จำนวนเฉพาะก็จะเป็นจำนวนที่มากกว่า1แล้วก็เป็นมีตัวประกอบแค่2ตัวก็คือ1และตัวมันเองค่ะ
ภาษาไทยค่ะป.1 เรียนรู้จักพยัญชนะและการผสมคำค่ะป.2 เรียนรู้เรื่องอักษรซ้ำหมู่ แล้วก็มาตราตัวสะกดค่ะป.3 เรียนเรื่องชนิดของคำเป็นและคำตาย ผันเสียงวรรณยุกต์คำควบกล้ำ
ป.4 ก็จะได้เรียนเกี่ยวกับกลแปดนะคะ แล้วก็จะมีได้อ่านวรรณคดี เรื่องพระอภัยมณี แล้วก็ได้วาดชีเปลือยค่ะป.5 ก็จะเรียนเกี่ยวกับกลแปดนะคะ แล้วก็ได้ฝึกเรียนกลแปด แล้วก็เรียนสุภาษิตเกี่ยวกับน้ำค่ะป.6 ก็จะเรียนรู้เรื่องหลักการพูด การใช้พจนานุกรม แล้วก็เสภาเรื่องขุนช้างขุนแผนค่ะ Hello everyone.
Hello, my name is Topi.
My name is Sasha.
For grade 1, 2, 3, study phonics and sight word to be read to read. Also, we learn many fun classic tales. We are becoming good readers.
Grade 4, 5, 6 study grammar and build vocabulary skill. Grade 4 set the goal to read as many books as possible at school. Grade 5 start to learn graphic novel document. And grade 6 start to learn children novel Wonder.
ศิลปะค่ะ ป.1 เรียนเรื่องเส้นต่างๆ และรูปสองมิติค่ะ ป.2 เรียนเรื่องการได้สีมากกว่าสองเฉดสีค่ะ ป.3 เรียนเรื่อง การนำจุดทำให้เกิดแสงเงาค่ะ
ป.4 5 6 ก็จะเรียนเกี่ยวกับพื้นฐานสีไม้ การระบายสีให้เกิดแสงเงาค่ะ และการ drawing สีไม้ค่ะ
ศิลปะครูปอค่ะ เราเรียนเรื่องดูโด้ค่ะ ประกอบอาหารค่ะ มี3เมนู 1 บาร์บีคิว 2 ไก่ซอสเกาหลี 3 คุกกี้ค่ะ บูรณาการน้องเล็กหัวข้อสัตว์เศรษฐกิจค่ะ เราเรียนรู้เรื่องแหล่งที่อยู่อาศัย ประเภทของสัตว์ สัตว์ไฮบริด การถนอมอาหารและการแปรรูปค่ะ
บูรณาการป.4 5 6 หัวข้อสัตว์เศรษฐกิจค่ะ ตรงนี้เราจะเรียนหัวก็เรียนเกี่ยวกับสัตว์เศรษฐกิจค่ะ ก็จะมีได้พวกเราก็จะได้ผ่าไก่นะคะ แล้วก็เรียนเรื่องโครงสร้างของไก่ค่ะ แล้วก็จะได้เรียนเรื่องการผสมพันธุ์สัตว์นะคะ สัตว์ไฮบริดค่ะ แล้วก็ คุณครูจึงให้พวกเราได้ลองวาดสัตว์ไฮบริดค่ะ และพวกเราก็ได้ทำไข่เค็มเพื่อเป็นการถนอมไข่ด้วยค่ะ
โครงงานน้องหัวข้อสัตว์เศรษฐกิจค่ะ เลี้ยงปลา3ชนิดค่ะ 1 ปลาหางนกยูงของป.1 ค่ะ ป.2 ปลาสอดค่ะ ป.3 เลี้ยงปลากัดค่ะ
โครงงานพี่ป.4 5 6 หัวข้อสัตว์เศรษฐกิจค่ะ ตรงนี้พวกเราได้ทำโครงงานกลุ่ม ที่เลี้ยงนกกระทาค่ะ ซึ่งพวกเราได้ช่วยกันเลี้ยงนกกระทาแล้วก็นำผลผลิตที่เป็นไข่เนี่ยไปขายและแปรรูปค่ะ ทัศนศึกษาค่ะ องค์นี้พวกเราได้ไปทั้งหมด 5 สถานที่ค่ะ ฟาร์มแรก ก็จะเป็นฟาร์มนกกระทาค่ะ ก็จะเป็นที่ฟาร์มปลาทองค่ะ ที่ที่ 3ก็จะเป็นฟาร์มหอยแครงค่ะ แล้วก็ที่ที่ 4ก็จะเป็นกลุ่มแปรรูปมอเกษตรกำแพงแสนค่ะ ที่สุดท้ายก็จะเป็นสุรศักดิ์แดรี่ฟาร์มค่ะ
ดนตรีไทยค่ะ เล่นเพลงแม่บทพื้นฐานและฝึกบรรเลงเดี่ยวและมีการเล่นกลุ่มค่ะ
ดนตรีค่ะ
ดนตรีสากลค่ะป.1 เล่นเพลง Twinkle Little Star ค่ะป.2 ถึงป.3 เล่นเพลงวัดป่าละค่ะ
ดนตรีสากลป.4 5 6 ค่ะ ตรงนี้พวกเราป.4 5 6 ก็จะเล่นทั้งหมด 3 เพลงค่ะ เพลงแรกก็จะเป็นฉันชอบตัวเองเวลาที่อยู่กับเธอค่ะ เพลงที่ 2 ก็จะเป็นเพลง Unstoppable ค่ะ เพลงที่ 3 ก็จะเป็นเพลงความเชื่อค่ะ สามารถรับชมได้ ในกิจกรรมถัดๆไปนี้ค่ะ
กีฬาแชร์บอลค่ะ ได้เรียนเรื่องรับส่งลูกและกติกาและการโยนเข้าลูกตะกร้าค่ะ กีฬาว่ายน้ำค่ะ เรียนเรื่องการเตะขาและการลอยตัวค่ะ
กีฬาฟุตบอลค่ะ องค์นี้คุณครูให้พวกเราได้ฝึกเลี้ยงบอล ทักษะต่างๆเกี่ยวกับฟุตบอลและการเล่นทีมและกฎการเล่นทีมค่ะ กีฬาปิงปองค่ะ องค์นี้พวกเราได้เรียนการเสิร์ฟลูก การเล่นการตีโฟร์แฮนด์แบ็คแฮนด์ การตบ และก็การแข่งในแบบต่างๆค่ะ ค่ายเรือใบค่ะ องค์นี้น้องป.4 ป.5 ก็จะได้ไปค่ายเรือใบ แล้วก็จะได้ไปเรียนทักษะต่างๆของเรือใบก็จะเป็นการแข่งการใจค่ะ แล้วก็วิธีการเล่นเรือในแบบต่างๆในท้องทะเลค่ะ
การแต่งตัวประจำของป.1 ค่ะ ธีมแรกธีมสัตว์น้ำธีมต่อไปวรรณคดีค่ะ และธีมสุดท้ายธีมในขอบฉลากสินค้าค่ะ ขอบคุณค่ะ
ก็จบไปร่องรอยการ